クロードは恐れを知らず、いかなる苦境にも立ち向かう。
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องที่ห่างหายไปนานมากนะครับ เพราะว่าเออคือก็หมดไฟนะครับเอาง่ายๆคือหมดไฟก็ <laughs> ไม่รู้ว่า แต่ก็อยากกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปใน PlayStation ห้า ครับท่านผู้ชมเออเป็นการอัดคลิปใน PlayStation ห้า ครั้งแรกของผมเลยนะ ก็มาประเดิมด้วยเกม Ghost of Tsushima เลยแล้วกันเนาะเป็นเกมเอ่อ Exclusive นะครับ มีให้เฉพาะ PS4 กับ PS5 เนาะใครที่เล่น PS5 น่าจะรู้จักเกมนี้ดีนะครับ ผมก็จะมาเล่นเป็นโหมดตำนานนะ เพราะว่าโหมดเนื้อเรื่องคือผมเล่นไปเอ่อค่อนข้างไกลแล้วแหละ มันถ้าไปเริ่มตรงนั้นมันก็จะแปลกๆไง แล้วผมก็ยังไม่เคยเล่นโหมดนี้เลยนะ ก็จะมาเปิดซิงนะครับ เล่นครั้งแรกไปพร้อมกับอัดคลิปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ชิบหายแล้ว ให้สู้เลย มีสอนด้วยโจมตีเร็วอันนี้รู้อยู่แล้ว ในเรื่องมันเยอะไม่รู้ได้ไง อืม อืม แทง โอเค
そして守り。
แต่ว่าการป้องกันก็สำคัญไม่แพ้กับการจู่โจม
これを知らねば戦には勝てぬ。
โอเคพี่ ก็จะสอนทำไมวะ ก็คือเล่นในเรื่องมันก็มีสอนอยู่แล้วนะครับ นี่มันจะมาสอน อุ้ยอุ้ยขอโทษ อืม กดค้างเพื่อป้องกันเนาะ ให้กดค้าง โอเค หนึ่ง สอง เรียบร้อย ฟัน ใช้กระบวนท่าอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีแต่กระบวนท่าศิลา งั้นจับ เอื้อ เอื้อ ใจเย็น ใจเย็น ไป เย็ดเค จะตาย จะตาย ทำไปเล่น มา อืม อืม เรียบร้อยรบจึงต้องรู้จักวิธีหลบหลีก
めて回避すれば恐れることはない。
ให้พ้นการโจมตีเหล่านั้นแทน วาย อ๋อนี้ให้หลบนะครับ ฟับ ก็แทงแทง
クロードが扱う暗具の一つは敵の動きを止める苦無。
รบปีศาจ มีดขว้างมีไว้เพื่อทำลายจังหวะของศัตรู โอเค ไม่ใช่มีดขว้าง ปึ๊บ อ๋อ กอแตก ก็ฟันซ้ำซ้ำ
刃相手であろう。鍛錬を積めば
อัดประตูไปน้อง
破れることはない。
ไม่ตายว่ะ อ๋อ คือต้องฆ่าเลยใช่ไหม ไม่มีสอนแล้ว มาเลย แล้วไงต่อครับ
神の癒しを得るべく、
ฝูงนักรบปีศาจตีกลองเพื่อร้องขอความช่วยเหลือจาก
クロードは太鼓を打ち鳴らした。
ผองคามิ อะไรคือผองคามิ อันนี้คืออะไร โจมตีกองฟื้นฟู ปึ๊บ เยดเค เอาดาบฟันกองแล้วได้เลือด โคตรเจ๋ง
侍は太刀をよりしろにして
อันนี้อันนี้ มา มาไงเนี่ย
神の力を借り受けることで
กด ลูกศรลงเพื่อใช้ความสามารถอาชีพ
相手の命を吸い取れるようになる。
เฮ้ย เย็ดเคดาบเป็นเป็นอะไรวะ เป็นอะไรสักอย่าง เป็นปาตะวัน ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรดูดเลือด เฮ้ยมันคือดูดเลือดปะเนี่ย เย็ดเค เฮ้ยมันเป็นดูดเลือดว่ะท่านผู้ชม ไอ้อุ้ยเจ็บ ใจเย็นพี่ อืมแล้วมึงมีให้กูกระบวนท่าเดียวต้องมาสู้กับหอกกับโล่ ลำบากนะเว้ยเฮ้ย อืมเอาเข้าไปอืม บล็อก แพรรี่น้อง นี่ ศิลามันฟันโล่ยากไงเพื่อนเอามีดขว้างไปกินเรียบร้อยก่อแตกตาย ไม่เท่าไหร่เลือดกูจะหมดแล้ว
侍の道を極めれば、
ปรมาจารย์ซามูไรที่จัดว่าเป็นยอดฝีมือล้วนแตกฉานด้านการแสดงออกซึ่งพละกำลังมหาศาลถ้าไม้สไตล์ซามูไรความพิโรธของฮาจิมังโอเคเดี๋ยวมาลองกัน
目にも止まらぬ勢いで敵を切り伏せられよう。
เฮ้ยเฮ้ย โคตรเท่
クロードであろうと勝利の喜びはひとしおだ。だが思いは言葉ではなく仕草で表す。
เย็ดเค แบบฟันทีเดียวเลยสามตัว มันดูในอนิเมะเรื่องนึงเลยอะแต่ถ้าเมื่อกี้เท่จริงกูมาที่ไหนเนี่ยกลับสู่เนื้อเรื่อง กดลูกศรค้างและปัดลงเพื่อใช้ท่าทางอ๋อใช้ท่าทางได้ด้วย
侍にとっての宝は
ซามูไรต่อสู้เพื่อเกียรติยศเจตนารมณ์และผลประโยชน์ของนายตน
生まれ、そして主。こうした勇ましき者の英雄譚は
เรื่อง ราวอันห้าวหาญของนักรบใจกล้าเหล่านี้ได้รับการเล่าขานใน
後の世まで語り継がれることだ。
อ่านไม่ทันวะ
弓取りは弓を得意とするクロード。
พรานป่าเป็นหนึ่งเดียวกับธนู พวกเขาสังหารโอนิจากอีกฟากของสนามรบได้
遠く離れたところより狙いすました一本の矢で
ด้วยการยิงถูกจุดตายเพียงครั้งเดียว
鬼を成敗する。
เย็ดเค พรานป่า มันน่าจะเป็นสายนะนี่มันเป็นสายบวกธนูใช่ปะเป็นพราน
クロードは
บางคนกล่าวว่านักรบปีศาจมีความสามารถเหนือกว่าคนธรรมดาหลายขุม
人知をはるかに超える技を持つと信じられている。五感を研ぎ澄ますことで
พวกเขาสามารถเค้นประสาทสัมผัสเพื่อตรวจจับศัตรูตำแหน่งที่ห่างไกล
遠くから敵の居所を探ることができると。
อ๋อเป็นพรานใช่ไหมก็ต้องแบบล่าสัตว์ต้องมีแบบหูดีอะไรเงี้ยเออ อ๋อ
ひとたび高いところを制すれば、
นี่ไงเราก็จะเจอ หมูป่านะครับผมหมูป่า
容赦なく敵の頭上に矢の雨を降らせられよう。
คือต้องฆ่าหมูถูกไหม อืมตายหนึ่ง ตัวละเม็ดเลย ตายสอง แล้วหมูหายเฉยตายสาม
敵のムクロから
นักรบปีศาจอาศัยทรัพยากรที่มีค่าจาก
道具が手に入ることもある。
ผู้วายชน อ๋อเราสามารถเก็บลูกธนูที่เรายิงไปได้นะครับ
クロードは
ว่ากันว่านักรบปีศาจสามารถปีนไต่หน้าผาสูงชันด้วยความเร็วเหนือมนุษย์
尋常ならざる速さで崖を登ることすらできる。
คือมึงไปฟังจากไหนมาวะเนี่ยใครเป็นคนเล่าเนี่ยนักรบปีศาจนักรบปีศาจ คือต้องปีนทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้ใช่ไหม โอเค ไม่ต้องรบปีศาจหรอกเพราะว่าพี่จินซาไคกูเรื่องหลักก็ทำได้จะบอกให้
戦の最中では
ยามศึกสงคราม
島中の百姓も武家も
เรื่องเล่าเกี่ยวกับนักรบปีศาจช่วยหล่อเลี้ยงกำลังใจของชาวบ้าน
九郎殿働きに
นักรบและขุนนางทั่วซึชิมะ
望みをかけている。そして貢ぎ物を置く者も現れた。
บางคนได้นำกำนันมาวางไว้ให้เรานักรบอะไรวะอ่านไม่ทันวะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะใครอยากอ่านก็ไป ย้อนคลิปดูแล้วกันผมอ่านไม่ทันจริง
弓取はさまざまな矢を使い分け、
พานมีลูกธนูหลายประเภทเพื่อให้จู่โจมได้หลายรูปแบบ
敵を仕留めることができる。
นะฮะ
例えば
ลูกธนูบางประเภทจะเจาะทะลวงได้กระทั่งเกราะที่หนาที่สุด
鎧をうがつ鋭い矢、そして火の神の力が込められた不思議な矢。
บางบ้างก็มีเทพแห่งไฟสถิตอยู่ เยเคมีเทพแห่งไฟสถิตอยู่ด้วยนะ อ๋อนี่เปลี่ยนเป็นลูกธนูไฟ อืมยืนอย่างนี้ ให้ยิงแน่นอน
さらに
หูแตกหัวลูกธนู
たという矢には
ที่พานทำขึ้นเอง
敵をしびれさせる力がある。
จากสายฟ้ามีฤทธิ์ทำให้ศัตรูมึนงง อ๋อ แล้วไหนลูกธนูสายฟ้าวะ ว่าเป็นท่านะครับผม กดปุ๊บแล้วก็ยิงปุ๊บ ไหนอะลูกธนูสายฟ้า อุ๊ยไม่โดน โดโซ เพื่อเตรียมลูกธนูแรงสูงแล้วกด กูจะเตรียมยังไงอะ คือมันเตรียมไม่ได้ไงพวกเขาต้องสมาธิในการเล็งเพื่อให้ลูกธนูจำนวนมาก
敵の頭へと飛び立つ何本もの矢を一度に放て。
ที่ยิงออกไปพร้อมกันเข้าเป้าทั้งหมดถ้าไม่ตายพันป่า ดวงตาแห่งดวงตาอุจิซุเนะ โอเคเป็นท่าไม้ตายของสายนี้ใช่ไหม ไหนดูสิ ปั๊บ ก็คือมันจะล็อกเป้าอ๋อ คือยิงไงก็โดนนะครับ อ้าวไม่เห็นโดนเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่
遠くから狙いすます弓取りと異なり、
ว้าว
刺客は音もなく敵に忍び寄り、
เมื่อกี้ผมทำอะไรวะท่านผู้ชม
瞬く間に命を
กดมั่วเนี่ย
摘み取る。
โอเคเราลงแบงล่างนะครับ ก็ไปตรงนี้ต่อเลยเก็บลูกธนูด้วย วาร์ปไปต่อไปจะเป็นสายอะไร
刺客はさながら夜の神。
มือสังหารคือเงามืดในยามราตรีเราจะเป็นมือสังหารผู้ละทิ้งซึ่งกฎแห่งซามูไร
誉れを行く道を捨て、敵を欺く怨霊を身につけた。
เพื่อศาสตร์แห่งการลอบเร้นและเล่ห์กล คือซามูไรนี่เขาจะแบบไม่ตลบหลังศัตรูนะคือแบบศักดิ์ศรีมันค้ำคอ แต่สุดท้ายพี่จินกูก็ละทิ้งความเป็นซามูไรโอเคเราต้องซ่อนตัวในพุ่มหญ้าแล้วเป็นมือสังหารนะครับต้องแบบแนบเนียนแบบ
背後から近づき、ささやくがごとく静か に命を奪う。
แนวแบบ Assassin's Creed แทงคอเรียบร้อย เฮ้ยแต่มือสังหารเท่ดีว่ะ
屋根から屋根へと素早く移る。
บ่อยครั้งที่นักรบปีนกายขึ้นหลังคา
万兵の目を
เพื่อหลีกเลี่ยงสายตาของผู้เย่าผู้เฝ้ายามผู้เย่าฟาร์มเฉยปีนขึ้นมา
かいくぐる。鍵縄を用いて
คือเป็นสายแบบ Assassin เลยอะตัวเนี้ย
軽やかに飛ぶ様は
แบบ takes down
風に運ばれているかのようだ。
กระโดดไปข้างหน้าแล้วกด อาร์ สอง เพื่อเบี่ยงตัวแล้วกด X เพื่อปล่อย อ๋อมีสลิงด้วย
砂のような細い足場すら
ไม่ผมว่าสายนี้น่าจะเล่นมันนะ
難なく渡ってしまう。
นี่ไต่ตามเชือก
すべては一つの手落ちもなく、狙った者に確かな死を届けるため。
นินจาดีนี่เอง กดสี่เหลี่ยมเมื่ออยู่เหนือศัตรูโอเค เป็นการ take down หูยเสียบทะลุเลย
刺客の特技、姿を消して
มันมาแล้วครับ
目には見えぬ霊魂となり、
คราวนี้ไม่ใช่มือสังหารแล้ว คราวนี้ต้องบู
瞬く間に敵を闇討ちすることだ。
อืม parry เพื่อใช้ควันพิษล่องหน ควันพิษล่องหน เฮ้ย แล้วมันก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นบนบังตาไปเลยนะ แบบมองไม่เห็นเราเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมว่าผมชอบสายนี้แหละ ผมว่าผมจะเล่นสายนี้นะ แต่ต้องไปรอดูอีกสายว่ามันเป็นสายอะไร
そして奥義は
มันจะมีสี่สายใช่ไหม
闇に身を潜める死の神となること。
มาแล้วท่าไม่ตาย ท่าไม่ตายมือสังหาร
雷のごとき速さで
นะครับเป็นเงาสังหาร
敵を切り捨てる。
โอเค ไม่อ่านแล้วขี้เกียจ กด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เพื่อเตรียมใช้เงาสังหาร จากนั้นกดสี่เหลี่ยมเพื่อลอบสังหาร มาแล้ว เฮ้ย อ๋อ คือจะเป็นแบบลอบสังหารแบบไม่จำกัด นี่คือเขาไม่รู้เลย
その場にあるものを生かし、
เฮ้ยเท่ว่ะ
隠れ、
สายนี้มันเท่จริงๆ
殺めるという兵術を編み出したこと。
ว่าผมต้องเล่นสายนี้แหละ โอเค ไปดูสายสุดท้ายครับ
そして最後のクロードも
ความกล้าหาญของนักรบปีศาจคนสุดท้ายคือการ
他に劣らぬ働きを成したる勇者。
ตำนานปิดท้ายเรื่องของเรื่องเล่า
対馬の民と少量のため
โรนินต่อสู้เพื่อชาวบ้านและ
太刀を振るった浪人だ。
เหล่าดวงวิญญาณที่สถิตอยู่บนซูจิมะ นักรบเหล่านี้ดูแลรักษาพี่น้องเริ่มศึกบ้างก็ว่า
浪人は味方の傷を癒し、さらに死者をよみがえらせたという。
พวกเขาชุบชีวิตคนตายได้ อ๋อ เป็น เป็นโรนินนะครับ มาดูซิว่าโรนินจะเป็นยังไง
クロードたちは仲間と力を合わせ、
ฝูงนักรบปีศาจร่วมมือกันเพื่อจู่โจมอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
多くを語らず策を練る。
อ่าฮะ พรานป่า เอ ไอ <laughs> คือแบบขอบคุณได้ด้วย เริ่มกันเลย เดี๋ยวเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ อ้าว
仲間が倒れたとて、
พรานป่ากู
決して捨ておいてはならない。
<laughs> ตายหาเลย อ๋อ คือเราต้องชุบชีวิตนะครับ
傷を癒せば、大事な地に印をつければ、
ว่ามันเป็นหมอวะสายเนี้ย
仲間もたどりやすくなるだろう。獣の式神を呼び出して、
นักรบปีศาจสามารถอัญเชิญวิญญาณของคาคิมะเพื่อมาช่วยเหลือในการต่อสู้
加勢を命じられる。
อ่าฮะ อุ้ยเรียกสัตว์พิทักษ์ได้ด้วยท่านผู้ชม อุ้ยเท่จัด เหมือนแบบนารูโตะเลยอะ แต่นี่มันไซมินิ เดี๋ยวซิมันช่วยอะไรได้บ้าง เอ็ดเคขย้ำแขน ขย้ำแขนเลย อุ้ยโดนโดโซ กัดมันไอ้ลูกพ่อ ตั้งชื่อมันเนี่ย อืม สวย เฮ้ยเล่นด้วยได้ด้วยว่ะ
浪人に
เป็นสัตว์เลี้ยงเราเลยเนี่ย
主はおらずとも孤独に戦うわけではない。
โอเคครับมาละ ถ้าไม่ตายโรนิน ลมหายใจอิซานามิ โอเค เราไปดูกันว่าเป็นยังไง
倒れた者がいれば不思議な力で傷を癒す。
ล้มอีกแล้ว ขยันล้มจริงๆ ไหนดูสิ ลมหายใจซูนามิเอือ เฮ้ย เราชุบชีวิต อ๋อ เป็น น่าจะเป็นหมอเนี่ย สายเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลย เป็นแบบสาย support เลยนะ ไม่ใช่สายบู ว่าผมชอบไออันเมื่อกี้ที่สุดละ อืม เอากระบวนท่าอื่นมาให้ได้ไหมเนี่ย มันใช้ยากจริงกระบวนท่าศิลาผมไม่ค่อยชอบนะมันใช้กับดาบแล้วมันดูสิมันมีแต่โอ้โหตายเลย ระเบิดควัน เรียบร้อย แก๊สพิษเอาไม่ว้ายใช้ไม่ได้ ปุ๊บ เรียบร้อย เหลืออีกสองขย้ำมาลูกพ่อ ลุมมันเจ๊เรียบร้อย เล่นด้วยหน่อยครับเป็นรางวัล สาย support ดีๆนี่เอง แต่ดีต้องมีหมาแหละคนรักหมานี่ต้องเล่นสายนี้นะ เห่าด้วยวะ ใช้เสียงเห่าไหม โอเค เดี๋ยวบอกนะมีสายต่อไปอีกอะมีอีก
クロードは
นักรบปีศาจร่วมกันต่อกร
力を合わせ故郷を脅かす魍魎に立ち向かう。
กับสิ่งชั่วช้าที่ต้องปองร้ายบ้านเมืองเราอยู่
猛虎の勢が海と浜とを踏みにじる音に
เมื่อขยงทัพมองโกบุกตะลุยพื้นทะเลและชายฝั่งเราโอนี่ก็ออกฆ่าเข็นฆ่าผู้คนทั้งหมู่บ้านปีศาจต่างกรูกันลงมาจากภูเขา
鬼が目を覚まし、対馬の村々を襲った。山からはあやかしが下り、
และดวงวิญญาณที่ยังไม่เป็นสุขผุดขึ้นมาจากหลุมศพโบราณ
古の墓所からは恐るべき怨霊がよみがえる。対馬は
ซูชิมะต้องการวีรชนเหล่านี้มากกว่าคาใดๆ
かつてないほど英雄を求めた。さあ、わしの語りを聞いてくれ。
ขอจงตั้งใจฟังเรื่องราวของพวกเขาและช่วยข้าสังเกตสิ่งที่ไม่ได้รับการบันทึก
後の世にこの話を伝えるために、知られざる
ช่วยข้าเผยตำนานลับแห่งซูชิมะด้วยเถิด
クロードの奇譚を。
เยเค อลังการจัดสรุปมีสี่สายนะครับผม อ๋อเลือกอาชีพ โอ้มาขนาดนี้ครับต้องเป็นมือสังหาร <laughs> อยู่แล้ว skill มันเท่ผมชอบถึงมันจะน่าเบื่อไปหน่อยก็เถอะแต่มันเป็นออนไลน์ไม่ใช่เหรอ เออน่าจะน่าจะสนุกนะครับ อ่ามาดิ เป็นมือสังหาร
対馬を守ったクロードの話、
ฟังที่ข้าเล่าเรื่องการผจญภัยของเรานักรบปีศาจให้ดี
お聞きください。
อ๋อนี่จะให้เล่นแล้วนะเป็น เป็นออนไลน์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครอยากให้ผมมาเล่นต่อก็ขอ คนละหนึ่งไลค์นะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพราะว่านี่เป็นการอัด ใน PS5 ครั้งแรกของผมด้วยก็ดีไม่ดียังไงก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเกมนี้แหละเออก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ See you.